สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เป็นเช้าของวันพุธที่ เป็นเช้าของวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเพื่อน วันนี้เรามาดูวัวอีกแล้วเพื่อนมาดูฝูงวัวฝูงใหญ่ในทุ่งนาเพื่อน กลางทุ่งนากว้างใหญ่เนาะ พิกัดก็ตำบลนาดีเพื่อน อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เพื่อน ห่างจากตัวเมืองมาทางทิศเหนือเพื่อนตรงนี้เป็นทุ่งนากว้างใหญ่มาก ห่างจากตัวเมืองมาประมาณยี่สิบกิโลเนาะอยู่กลางทุ่งนากว้างใหญ่ตรงนี้ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วชาวนาก็ จะปล่อยวัวปล่อยควายมาให้กินหญ้าตรงนี้เนาะ ตามทุ่งนานี่ฝูงวัวฝูงใหญ่เพื่อน กำลังเดินเล่นเดินกินหญ้าในทุ่งนาอยู่ตอนนี้ วัวเยอะมากเลยเพื่อน เต็มไปหมดเลยตรงนี้ มีแต่ฝูงวัวเต็มไปหมดเลย เยอะมาก เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนั่นเพื่อน ชาวบ้านก็จะปล่อยวัวให้เดินตามทุ่งนาแบบนี้แหละเพื่อนเดินหากินในทุ่งนา โอ้วัวเดินเรียงรายเต็มไปหมดเลยเพื่อนเต็มทุ่งนาเลยตอนนี้ เยอะจริงๆเพื่อน เยอะมากเลย จะมีแสง บางทีก็ฟ้าครึ้มบางทีก็ลมแรงเนาะเพื่อนเสียงลมอาจจะดังนิดนึงด้วย บรรยากาศกลางแจ้งเนาะกลางทุ่งนาตรงนี้เนาะเพื่อน โอ้มองไปทางไหนก็เห็นแต่วัวเนาะเพื่อนเต็มไปหมดในทุ่งนา ฝูงวัวเต็มไปหมดเลยตรงนี้ เดินมาใกล้เรื่อยๆแล้วตอนนี้ ฝูงวัวเดินมาใกล้เรื่อยๆแล้วตอนนี้ เยอะมากเลยเพื่อน ปรับกล้องให้อยู่ธรรมดาก่อน ฝูงวัวเยอะมากเลยเพื่อน รีบเดินมาใกล้เรื่อยๆตอนนี้ เราจะเดินไปใกล้ๆนิดหนึ่งเนาะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนบรรยากาศกลางทุ่งนาเลยตอนนี้ วัวร้องเรียกหากันแล้วตอนนี้ เยอะเกินเพื่อนเยอะมากเลย เต็มไปหมดเลย มองไปทางไหนก็เห็นเนาะ เดินเป็นแถวเลยเพื่อนเยอะมากเต็มทุ่งนาเลยตอนนี้ ฝูงนกฝูง ฝูงนกกระยางขาวบินตามวัวไปมาไปมาเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ลูกวัวมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เดินเต็มไปหมดเพื่อน นกกระยางสีขาวก็บินตามวัวบินเล่นหากิน อาหารเดินบินเดินตามวัวเต็มไปหมดเลย เป็นฝูงเป็นฝูงเลยครับเพื่อน เจ้าของไม่ได้มาดูหรอกเพื่อนปล่อยไว้ตอนกลางวันอย่างนี้ปล่อยไว้เนาะ เดี๋ยววัวก็จะเดินกินไปเรื่อยๆเองนะเพื่อน ไม่ต้องมาดูเขาเท่าไหร่นะเพื่อนมาดูเป็นบางครั้งบางคราวเจ้าของ โอ้วัวเยอะจริงๆนะเพื่อน ตัวเล็กๆบางตัวก็เดินไม่ทันเพื่อนอยู่ข้างหลังนู่น มองไปเห็นแต่ไกลๆแล้วหนูมองไป บางตัวเดินไม่ทันกันเนาะโอ้นกก็เยอะเพื่อนนกกระยางขาวเยอะมากบินหากินไปทั่วเลยตามวัวเนาะ เดินมาใกล้เรื่อยๆแล้วตอนนี้ เราพยายามเก็บบรรยากาศทุกมุมนะเพื่อนให้เพื่อนได้เห็น ว่าฝูงวัวเยอะมากเพื่อน ถ่ายไม่หมดนะเยอะจริงๆวัวเยอะมาก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ให้คนบ้านนอกด้วยเพื่อนเดี๋ยวจะได้นำบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ บรรยากาศฝูงวัวฝูงใหญ่เลยเพื่อนเต็มทุ่งนาเลยตอนนี้